เดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมช็อกโกแลตละลายเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรอให้ช็อกโกแลตแบบเหมือนหายร้อนนิดนึง เราได้เอาช็อกโกแลตอะ วันนี้เราใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต กี่เปอร์เซ็นต์นะ
70
70%
เนี่ย
70% ครึ่งหนึ่งแล้วก็ 58% อีกครึ่งหนึ่งผสมกัน เดี๋ยว อัตราส่วนอะไรเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ แล้วเราก็ไปละลายในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วได้มาเป็นแบบนี้ ก็อย่าให้ร้อนมากรอให้ เย็นแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวไปตีกับเนย เนยจะได้ไม่ละลายนะคะ โอเค ตอนนี้ถึงเวลาทำ chocolate buttercream frosting นะคะ
ที่ไปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เราเนยนี้เราหั่นมาแล้วเราต้องเอามาทิ้งไว้ที่ข้างนอกตู้เย็นน่ะ ก็คือทิ้งไว้อุณหภูมิห้องอ่ะ สักพักหนึ่งให้มันไม่แข็งมาก
อืม
นะตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ทีนี้ก็ตีได้เลยค่ะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ตีเลยค่อยๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยว ทุกอย่างมันก็ตีเริ่มค่อยๆก่อน
อันนี้ไม่
แล้วพอมันเริ่มกระจายตัวแล้วเราค่อยนั้น เราจะตีเนยให้แบบให้นุ่มๆก่อนนะคะ โอเค
อันนี้
ตอนนี้แบบเนยเราเริ่มนุ่มแล้วก็สีเริ่มแบบอ่อนลงแล้ว เราจะใส่ ช็อกโกแลตละลายของเราลงไปค่ะ
อันนี้
นี้เราจะใส่อันนี้ลงไปนะคะ ช็อกโกแลตละลาย เทลงไปใช่
ใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย เพราะว่าช็อกโกแลตเราไม่ร้อนแล้ว เบาๆนะ เบาๆ พอก่อน เอา พี่กวางเอาไม้พายปาดให้มัน
อ่า
ปาดเกลี้ยงๆ
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ก็ใส่กลิ่นวานิลาได้ค่ะ
ใส่ลงไปเลยเหรอ
ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือสักประมาณปลายช้อนไม่ต้องเยอะนะ เกลือต้องระวังใส่นิดนึงนะ
เนี่ย
น้อยกว่านั้นอีก ปลายช้อนค่ะ ปลายช้อนปลายช้อนเป็นยัง
นี่ไง
<laughs> โอเค โอเค ใส่ เรียบร้อย จะเติมไอซิ่งลงไปแล้วว่าหยุดเครื่องก่อนก็ได้นะคะ หยุดเครื่องก่อนแล้วก็เทไอซิ่งลงไป ทีเนี้ยพอใส่ไปแล้วอ่ะค่อยๆตีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟุ้งนะ
ใส่ไปก่อนเลยใช่ไหม
ใส่ไปเลย ใส่ไปหมดเลยค่ะ อือฮึ ค่อยๆเบาๆ
ไปเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเข้ากันไป แล้วจะเติมนมค่อยๆเติมนะคะ อย่าเทพรวด ค่อยๆเติมไปก่อน อันนี้เราใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แต่เดี๋ยว ปริมาณนมที่ใส่เราเพิ่มเราลดได้นะคะ ถ้าเกิดแบบใส่ไปเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะครีมมันจะเหลวนะ อ่ะ อันนี้1ช้อนโต๊ะเราค่อยๆใส่ไป โอเค เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นมเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิด <laughs> อากาศเย็นมากๆเงี้ย เอาเวลาเอาไปปาดบนเค้กอ่ะ มันจะปาดไม่ไปนะ โอเค เนี่ยตีให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ เราก็ได้ buttercream ช็อกโกแลตของเราแล้วนะคะ
มันจะพอไหมเนี่ย
พอพอ
อ๋อ
พอ
มองดูน้อยอะ
พอ พอ
แล้วเสร็จแล้วจะทำไงต่อพักไว้เหรอ
เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วเราอะยังไม่ได้ใช้ทันที แต่ว่าจะใช้ในวันเดียวกันเนี่ย เราก็ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องได้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ใช้เราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ
มันไม่แข็งเหรอ
แข็ง
อ่ะ
แต่ <laughs> ถ้าเกิดเราเข้าตู้เย็นแล้วจะเอาออกมาใช้อีกทีนึง เราก็เอามาตั้งไว้ข้างนอกสักพักนึง แล้วก็ เอามาตีใหม่
โอเค
เขาก็จะนุ่มนวลเหมือนเดิม
อืม
อ่ะ ให้นักเรียนของเราทำบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ สไลด์ไปเลย จับตรงนี้สิ มือล้างให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้เราล้างกันมาเรียบร้อยแล้วนะ
ล้างแล้ว
โอเค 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 ตอนนี้ก็เราก็ตัดเค้ก สไลด์เค้กออกมาเป็นชั้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทาครีมกัน ได้ไหมคะ
พอก่อนไหมหรือว่าไง
ลองใช้นี้ปาดดูก่อน ใช้สปาตูล่าอันเล็กนะคะ ปาด
เหมือนฉาบปูนนะ
ใช่
อ๋อหมุนได้
ใช่
ฉลาดเลย
<laughs> ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของพี่เขา
เฮ้ย
<laughs> สนุกไหม
เหมือนฉาบปูนอะ
อือหือ
แต่ต้องเบา
แต่งอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ ตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะ
ตกแต่งนี้ก็
ตกแต่งตามใจชอบ
ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วแต่เลยหัก
หักก็ได้
ต้องทำให้ดูไหม ไม่ต้องอะเนาะ
ก็ศิลปะใช่ไหม
ใช่ศิลปะ
ยังไงก็ได้ใช่ไหมไว้นานมันจะนั้นหรือเปล่า
อือฮึ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อันนี้คือด้านหน้าเหรอคะเนี่ย
ใช่ นี่ไง เอ๊ะ
โอเค
แมว
เสร็จแล้ว จริงๆแล้วนะคะ จะบอกว่าสปันเค้กอะส่วนตัวเองแล้วอะ ทำพังไปหลายก้อนมาก ลงขยะไปเยอะมาก แล้วก็เนี่ยแหละที่สอนไปทั้งหมดในคลิปก็เป็นแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่แบบบางจุดเราเคยพลาดมาก่อนอะไรเงี้ย เวลาทำผิดทำพลาดมาเราก็ลองทำใหม่ ลองทำใหม่ ลองทำใหม่จน มันโอเคละ ก็ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็ถามมาไว้ได้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคน ลองไปทำดูฝึกฝนบ่อยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ